ผู้ชมครับความสนุกสนานกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วครับชวนชื่นคาเฟ่ที่นี่ตรงนี้ที่เก่าเวลาเดิมครับ ไอ ที วี ความสุขของทุกคนในครอบครัวนะครับแล้วก็เวลาเดิมครับห้าโมงครึ่งจันทร์ถึงศุกร์นะครับเป็นประจำเลยนะครับความสนุกสนานเราจะกำจัดความเครียดให้กับคุณผู้ชมทุกทุกท่านนะครับทุกๆบ้านที่เปิด ไอ ที วี ในช่วงห้าโมงครึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้นะครับตลกหลายๆคณะจะสลับปรับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับและวันนี้ตลกอีกคณะหนึ่งเรียกว่าเป็นตลกทรหดมากเลยทีเดียวนะครับและเข้ามาวันนี้มาพร้อมกับ ถังออกซิเจน ทราบไหมครับว่าใคร วันนี้เขาจะนำความสนุกสนานมาให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันสนุกแค่ไหนมาชมกันดีกว่าครับกับน้องทรายคุณแม่ขอร้องและชาวคณะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โห แม่ดีใจเหมือนเดิมเหมือนเดิมไหมคุณสีน้อย
เหมือนเดิมปีสี่เก้านี่เห็นท่านผู้ชมที่นั่งอยู่ในชวนชื่นคาเฟ่
อ่า ทำไม
มีแต่หน้าตาแจ่มใสท่าทางจะรวยกันทุกท่านเลยเนี่ย
อ้าวไม่รวยได้ไงนี่เพิ่งตรุษจีนใหม่ๆแล้วก็ได้อั่งเปากันมาใหม่ๆแล้วช่วงนี้เศรษฐกิจก็ดีขึ้น
ครับ ดีขึ้น
ใช่ไหม
ถึงนักร้องคนเมื่อกี้เนี่ยนะ
เออ
คุณว่าหล่อไหม
เอาเนี่ยผมเห็นปุ๊บเนี่ยแหมเป็นอย่างพระเอกหนังเลยดีกว่า
พระเอกหนังไหนนั่นนั่นน่ะตุ๊ดตุ๊ด
นี่ตุ๊ดได้ไงแม่ยกเขาเพียบหมดนั่งอยู่เนี่ย
เออจะพูดอย่างนั้นดิ
พูดจานุลิงเนี่ยเดี๋ยวไปทำลาบกินซะดีมั้งเนี่ย
เขาหล่อเขาแข็งแรงแต่หล่อพื้นพื้น
นะ
ดูนักร้องของน้องทรายดีกว่า
รอฟะเนี่ย
สุดยอด
นี่คุณพูดเล่นพูดจริงอ่ะ
จริง
ใครใคร
รอฟังเมื่อกี้
ๆหล่อกว่าแล้วร้องเพลงเงาเสียงครูบาอาจารย์รุ่นเก่าครูสุรพลมาแล้ว
คนนี้อ่ะ
สิ้นสุดกันที ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน
คุณคงลืมผมก่อน
เท่านี้ก็สาแก่ใจ
หวนย้อนเมื่อตอนหนหลัง
ซาบซึ้งสวงในอกเรา
เคยร้องเพลงให้ฟัง
โบราณท่านว่าบรรดาช่างสารงูเห่า
จำงูเห่าได้ไหม
เฮ้ย
เจ้าขึ้นมาเลยนะงูเห่าถึงมาเฮี้ยนคอยนี่เลยเนี่ย
นี่จะร้องโชว์เขาสักหน่อยนึง
คอยก็สิร้องเพลงโซอีแม่คอยทั้งบ้านแม่เนาะ
นี่จะร้องให้ป้าแว่นก็ดู
ป้าแว่น
เรียกป้าแว่นได้ไง
พี่แว่น
นี่นะ
ใครขอใคร
ก็นั่นไงพี่พี่คอมส่วนซื่นไง
โอ้โห โอ้ยอะไรล่ะนะ
ก็เพื่อน
อ่ะ
ฮะ
ไม่พูดถึงออกมาก็หาเลยนะ
ทำไม
เห็นหน้าตาแกแล้วนี่เพิ่งบวชมาไง
อ๋อบวชให้กับน้องทราย
อ๋อนี่น้องทรายตายไปแล้วเห
ใช่
ไม่ตาย
รอ
มันเจ็บอ่อนๆแอดแอดก็เลยบวชให้มันสักทีจะได้ให้หายสักที
อ๋อแล้วนี่ทำไมถึงสึกมารีบสึกมาทำไม
อ๋อมีปัญหาครับ
เรื่องอะไร
เงินกฐิน เอาอย่างนี้ว่า
บาปกรรม
ทำไม
เวทีนี้เป็นเวทีแห่งเสียงเพลง
ใช่
เออ
จากรายการชวนชื่นคาเฟ่
ครับผม
อ่ะไอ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 ทิศมานี่เลยเนี่ย
ฮะฮะ
หน้าตาใส่แว่นอย่างนี้ร้องเพลงโชว์สักเพลงได้ไหม
เพลงอะไร
สอนเพชรรักห้าปีเลยเนี่ย
โอ้โห คุณบังคับเพลงด้วย
ลองร้องได้เปล่า
ลองดู
ถอดแว่นดีกว่าถอดแว่นจะเหมือน
ถอดแว่นแล้วมองไม่เห็น
อ๋อ
รักมาก่อนใคร ขึ้นช้าไปต้องเสียใจอย่างแน่นอนท่านจะไปขอเธอให้รอง ไปก่อน
ดีมากร้องอย่างนี้ยังใช้ไม่ได้
เอา
การร้องเพลงอักขระจังหวะไม่มีการชัดเพี้ยนไปเพี้ยนมา
ยังไง
รายการนี้เป็นรายการของชวนชื่นคาเฟ่หนูๆน้องๆนั่งดูประมาณห้าโมงครึ่ง
ใช่
คุณมาร้องเพลงนี้อักขระมันไม่ชัดเลย
หืม
การร้องเพลงต้องรู้จักเสียงสูงเสียงกลางเสียงต่ำ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
รู้จักสูงกลางต่ำไหม
ยังไงลองทำให้ดูสิ
อาจจะ จะสาครูให้ดู
สา สาธิต
สาคูกินเบื่อแล้วไม่เอา
จะสาธิตให้ดู
อ่ะ
อันนี้คือไม้คารัตเตอร์
คอลเลคเตอร์
คารัตเตอร์
พูดพูดอีกทีนะครับ
เออครั้งเดียว
พอแล้ว
เขาเรียกเขาเรียกไม้คารัตเตอร์
อ่ะ
คารัตเตอร์
คอลเลคเตอร์
อันนี้ก็เรียกว่าเสียงสูง
เอาสูง
อันนี้ก็เรียกว่าเสียงกลาง
อากลาง
อันนี้ก็เรียกว่าเสียงต่ำ
อาต่ำอ่ะ
ต่ำกลางสูง
ครับ
ภาษานกก็เรียกโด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 อะอะอะ
อะไรอ่ะอ่ะ
อันนี้ลูกคอ
อ๋อลูกคอ
ไม่ใช่เข้าใจใช่ไหม
อ่ะ
เข้าใจยังอ่ะลองดู
เข้าใจ สูงกลางต่ำต่ำกลางสูง
โน้ต
โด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 อะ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 
ร้องเพลงอะไร
เพลินพรมแดนชมทุ่ง
ดนตรี
เฮ ฮาฮา เฮฮา เสียจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นก็เดินเล่นไปตามคันนา
จับมือหนึ่งด้วยเออ มันต้องอย่างนี้สิว่าจะได้ออกบ่อยๆฮะ
อาจารย์ ออกบ่อยไม่บ่อยหัวหน้าผมไม่ไหวเลย นี่ผมอยากเรียนไอ้ไอ้แบบนี้บ้างฮะ
อยากจะเรียนบ้าง
อ่ะผมอยากร้องเพลงเสียงดี
ยืนห่างๆผมไว้เดี๋ยวภูมิจะมาชนผมเข้า
ทำไม แหมตอนนี้ผมลดความอ้วนแล้ว
ต้องรู้จักภาษาดนตรี
รู้สิครับ
อันนี้ก็เรียก
อ่าสูงฮะ กลาง
กระชับกระชับ
สูงกลางต่ำต่ำกลางสูง
สาโนต
โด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  โด อะ อะไรครับน่ะ
ลูกคอลูกคอ ลูกคอ
ไม่รู้เรื่องเนี่ย
อันนั้นเมื่อกี้ลูกคอเหรอฮะ
เมื่อกี้ก็ทำเมื่อกี้อ่ะหนึ่งสองสาม เพลงอะไร
เขมรไร้ควายฮะ
ดนตรี
เราสุรพลด้วย
เราชาวนาอยู่กับควายพอเสร็จงานไทยเราขี่หลังควายลองสอง พอขี่หลังควายลอง เราที่ลงลำวงเพื่อเธอเดือจ้า อ๋อ
จะเรียนบ้างไหม
อยากจะเรียนมั่งจ้ะ
จ้า
ก็ไม่ได้มาชวนชื่นซะนานเลย
มันเป็นยังไงอ่ะ
คนก็ถามเยอะว่าน้องทรายหายไปไหน
เออ
ไม่ได้หายไปไหนหรอกจ้ะ
หายไปไหน
ไปเข้าโรงพยาบาลมาแต่ก็ดีใจคราวที่แล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะเข้าโรงพยาบาล
อือฮึ
แต่ก็มีคนถามไถ่เยอะ
ที่ไหนบ้างอ่ะ
ถามไถ่โทรมาให้กำลังใจ
เออให้น้องทรายหายไวๆนะ
ให้น้องทรายหายไวๆหายดีหรือยัง
อืม
แต่ไปเจอนางพยาบาลเธอก็คงจะรู้จักฉันนะนะ
จ้าจ้า
คงจะจำพี่น้องทรายได้
จ้า
ก็ไม่เป็นไรหรอกเธออาจจะเป็นการหยอกเย้ากระเซ้าแย่
การเข้า วันนั้นเข้าโรงพยาบาล
เลยมาเล่าให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศฟังหน่อย
ว่า
เจอนางพยาบาลขี้เล่น
ที่เล่นยังไงอ่ะ
เธอเอายามาฉีดฉันนะ
จะเอายามาฉีดน้องทราย
เออแล้วมีการพูดด้วย
พูดว่า
พี่ทราย
จ๋า
ก่อนหนูจะฉีดยาให้พี่
อืม
ทำปากคุณแม่ขอร้องให้หนูดูหน่อย
แล้วแล้วน้องทรายทำไหมล่ะ
ฉันก็เลยบอกน้องเอ้ย
เออ
ลำพังพี่ขยับตัวก็จะไม่ไหวอยู่แล้ว อยากจะให้ทำปากคุณแม่ขอร้อง แต่ก็ดีใจมีคนถามถ่ายเรา
จ้า
อย่างเมื่อเร็วๆนี้ออกไปนะออกไปก็ยังกลับไปกลับมาอยู่เนี่ย
อืม
ก็ไปออกรายการทีวีช่องหนึ่ง
ว่า
เป็นรายการทีวีไม่ต้องเอ่ยดีกว่า
เออ
สักพักประมาณสิบห้านาที
เป็นไง
มีคนโทรมาให้กำลังใจ มีคนโทรมาหา
โทรโทรมาจากไหน
โทรมาจากจันทบุรี บอกคุณน้องทราย
จ๋า
ผมโทรจากจันทบุรีนะ
จ๋า
ขอให้กำลังใจคุณ
ผู้หญิงผู้ชายโอ
ผู้ชายคุ้ณเป็นตลกในดวงใจผม
เออ
คุณเป็นโรคเดียวกับเมียผมด้วย
ฮะเป็นโรคมีโรคเดียวกับเมียเขาเลย
เออเขาเลยให้กำลังใจไง
อ๋อ
เขาบอกไอ้โรคนี้มันรักษาไม่หายหรอก
จ้ะ
แต่คุณต้องพักผ่อนเยอะๆพยายามอย่าห่างถังออกซิเจน
อืม เออ
ฉันก็เลยถามว่าอะไรพี่ถังออกซิเจนเมียพี่มีกี่ถังเขาบอกว่าซื้อเมียเขาสามถัง
ของของน้องทราย
ของฉันมีสองถัง
สองถัง
ทีนี้ฉันก็เลยถามว่าขอโทษนะคุณพี่
จ้ะ
แล้วตอนนี้มีคนพี่หายเขายังชั่วยัง
เขาว่าไง
เขาว่าไงรู้ไหม
ว่าไง
อ๋อเพิ่งเผาไปเมื่อเดือนที่แล้ว นี่นี่ฉันยังงงอยู่เนี่ย
งงอะไร
อีตาคนที่จันทบุรีนะ
เออ
เขาให้กำลังใจฉัน
เออ
หรือว่าฉันบอกให้ฉันเตรียมตัวรอ
คนเรามันไม่แน่หรอกทราย
แต่ว่าบอกตรงๆเลยนะน้อง
จ้ะ
พี่สัญญากับตัวเองว่าพี่จะไม่ตาย
ทำไมจ๊ะ
พี่จะเป็นอมตะ
ทำไมถึงไม่อยากตาย
ขนาดฉันยังไม่ตายฉันยังวังเวงขนาดนี้เลย แต่ไม่เป็นไรก็ยังพอได้เหมือนกันนะ
เออเออเออ
นี่เห็นไหมน้องนักร้องเนี่ยที่นั่งเท้าคางเนี่ย
อือฮึ
นักร้องชวนชื่นน่ะ perfect สวยแทบทุกคนเลย
ทุกคน
ไม่ได้แกล้งชมน้องนะจ๊ะ
จ้ะ
หน้าตาเธอนะถึงแม้ว่าพี่จะไม่สบายก็ไม่เป็นไรแต่มีส่วนใกล้เคียงน้องมากเลยจ้ะ
อ่ะฮะ เออ อือ เนี่ยขอโทษเถอะ
ทำไม
น้องทรายเมาออกซิเจนหรือเปล่า
ไม่ได้เมา
น้องสาน้องสาวน้องนักร้องคนนี้ก็สวยแบบ perfect ก็เรียกว่าสวยแบบธรรมชาติ
ฉันก็ธรรมชาติ
ใช่แกน่ะธรรมชาติลงโทษ
ลงโทษยังไงแค่เข้าโรงพยาบาล
ถึงได้เหมือนปีศาจจิ้งจก
ใครปีศาจจิ้งจก
แกน่ะ
จะบ้าล่ะคนเราไม่ให้เกียรติกันบ้างเลยไงฮะ
ถามถามน้องทรายหน่อยออกอากาศทั้งนิดนึง
ฮะ
ที่น้องทรายแต่งชุดมหาลัยเนี่ยถ้าเรียนจบเนี่ยน้องทรายคิดจะเป็นอะไรคะ
อ่า คนเรามันต้องมีความฝันใช่ไหมน้อง
จ้าจ้าจ้า
สมัยตอนแรกๆเป็นเด็กยังไม่คิดก็ยังไม่จะฝันเท่าไหร่
เออเออ
พอตอนหลังๆตอนแรกๆตอนเป็นเด็กเรียนประถมนะ
เออ
เรียนมัธยมคนเราก็มีความฝันเหมือนกัน
ฝันว่าไงคะ
ฝันว่าอยากจะเป็นแอร์
โอ้
ตอนหลังไม่ได้เป็นแอร์แค่พัดลมก็พอแล้ว คือตอนนี้ท่านผู้ชมอาจจะไขว้เขว เพราะว่าบางทีไปต่างจังหวัดอย่างนี้มีน้องๆก็ถามมา
ว่า
ข่าวกระแสน้องทรายป่วยบ้างไปตะได้บ้างไม่ได้บ้าง
ใช่
บางคนเด็กๆก็มาถามว่าอุ้ยน้องทรายช่วยทำปากคุณแม่ขอร้องให้ผมดูหน่อย
แล้วถามว่า
อันนี้ยังไม่เท่าไหร่
เออ
บางคนมีมาถามอีก
ถามว่า
อุ้ยน้องทรายคุณแม่ขอร้อง
เออ
ตัวจริงหรือตัวปลอมเนี่ย
ฮะ มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ฉันก็เลยประกาศตรงนี้เลยนะ
ว่า
ว่าตัวของแท้น่ะจะต้องมีถังออกซิเจน
โอ
ใช่
้
ถ้าของปลอมน่ะจะไม่มีบอกตรงๆเลยนะป่อง
ทำไม
อย่างฉันมีปลอมด้วยเหรอเนี่ย ฉันก็ไม่เข้าใจตัวเองอ่ะ
มี
น้อง
คนเราเวลาดังก็ต้องเลียนแบบกันหมด
มันเคยมีนะน้อง
เออ ทำไม
คนที่เขาปลอมเป็นพี่สายอ่ะเขาก็มาบอกว่าโกรธผมหรือเปล่า
เออ จ้า
ไม่เป็นไรตามสบายเลย
เออ
ขนาดไปต่างจังหวัดนะ
ทำไม
ยังมาเล่าให้ฉันฟังเลย
เล่าว่าไง
พี่หายดีหรือยังครับไอ้นั่นก็โมเมก็ยังชั่วแล้ว เออแต่ไม่เป็นไรหรอกเอาไปตามดีๆก็แล้วกัน
จ้า
เพราะว่าก็ถือว่าเราเป็นแบบว่าคนรู้จักเราแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนนะคุณน้านะอย่าเพิ่งไปไหน
ทำไม
วันนี้เราจะแจกบัตรนำเที่ยวคนละใบคนละใบคนละใบ
โอ้โห รายการชวนชื่นสมนาคุณ
อ่า
ไปเที่ยวกันที่ไหนจ๊ะ
นราธิวาสปัตตานียะลา
เออขอโทษครับเราไปพักกันที่ไหนฮะ
ตันหยงลีมอ
เช้าเช้าเราจะไปดื่มกาแฟกันที่ไหน
อำเภอละแง
ที่นั่นบรรยากาศดี
ดีมากเลยจ้ะ แต่ไม่เป็นไรตอนนี้เรียบร้อยแล้วล่ะก็ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเข้าสู่เหตุการณ์สงบ
ใช่
ยังไงก็ขอให้คนไทยรักกันกันแล้วกัน
นั่นน่ะสิ
น้องทรายก็เคยไปนะภาคใต้สามจังหวัดเนี่ยแต่ไม่ได้ไปสามจังหวัด
ทำไม
ไปที่ตอนเกิดเหตุการณ์สึนามิ
ไปที่ไหนจ๊ะ
ก็ไปภูเก็ตไง
โอ้ตรงที่เกิดสึนามิตรงนั้นนะนะ
ใช่ไปกอบใจพี่น้องชาวใต้
ดีมาก
ซึ่งเจอเหตุการณ์ไม่น่าจะเกิดขึ้น
อืม
ตอนนั้นไปภูเก็ตไปพังงาไปหลายอำเภอหลายจังหวัด
ไปกี่วัน
ไปประมาณสองสามวันนี่แหละแต่ว่าช่วงนั้นร้อยหมอพรทิพย์กลับมาก่อน
โอ้ อ้าวทำไมทรายไม่ไปช่วงหมอพรทิพย์อยู่ล่ะ
ตอนหมอพรทิพย์อยู่ไม่กล้าไป
ทำไมจ๊ะ
อะตอนที่หมอพรทิพย์กำลังผ่าศพอยู่
เออเออ
และฉันไปยืนใกล้ๆ
ทำไม
เพื่อหมอพรทิพย์คว้าฉันไปผ่า จะช่วยฉันทันเหรอ
แล้วแล้วสภาพมันน่าผ่าพิสูจน์ด้วยนะ
และฉันก็ยิ่งวังเวงตัวเองด้วย
ใช่
และฉันไม่กล้ายืนแถวนั้นด้วย
เออ
เออ
นี่พูดตาถามอะไรไม่ได้ดูหน้าดูตากันเลยเพราะว่าระดับนี้ระดับมหาลัยจะไปซีซั่วกันก็ได้ไงใช่ไหม
อ่ะทำไมอ่ะ นี่เชื่อไหมคุณศรีนาค
ว่าไงครับ
เข้าโรงพยาบาลบ่อย
เออ
จนสถาบันหายหมดหมดแล้วเนี่ย
ไม่
เบอร์สถาบันหายแล้ว
ไม่เป็นไรเราพักไว้ก่อน
เดี๋ยวไม่ได้มาที่นี่นานแล้วจ้ะ
ฮ่า
ก็ขอเตือนน้องนักร้องแล้วก็ขอเตือนน้องๆไม่ว่าจะเป็นทางบ้านนักศึกษาก็ดี
ว่า จ้า
เวลาจะไปไหนมาไหนนะอย่าหาว่าพี่น้องทรายสอนนะ
ทำไมอ่ะ
ทุกวันนี้ออกจากบ้านเรามันไม่ปลอดภัย
โอ
ผู้ห้ญิงไทยเราออกจากบ้านเราทุกวันนี้นะกระแสคดีข่มขืนเกิดขึ้นมากเลย พี่เตือนด้วยความหวังดีนะ
ดีมากดี
จ้า
เตือนด้วยความเป็นห่วงถึงแม้จะไม่เกิดกับตัวพี่ก็จริงแหละ
มาก ทรายนะนะ
เพราะว่าพี่จะระมัดระวังตัวตลอด
โอ
โอ้โห้
คนเราพลาดได้ใช่ไหมน้อง
ใช่
จำได้ไหมเมื่อเร็วๆนี้ที่ภูเอ่อเกาะสมุย
อ๋อไอ้
อ่
ที่
ไอ้
น้องแอนน้องแอนแอน
า เสียการท่องเที่ยวมากเลย
เออเออ
จ้า
ที่เกาะสมุยอ่ะ
เรือตังเกไอ้หนุ่มเรือตังเก
เออเรือตังเกน่ะ
เออ
ตอนนี้จับได้เรียบร้อยแล้ว
จ้า
เชื่อไหมน้องตอนที่เกิดเรื่องที่เกาะสมุยอ่ะ
ทำไม
พอพี่ดูข่าวทีวีเรียบร้อย
เออ
พี่สายนี่ลงทุนตีตั๋วเครื่องบินเลย
เอ้าตีตั๋วเครื่องบินมาทำไมอ่ะ
ไปที่ชายหาดเกาะสมุย
ไปทำไมจ๊ะ
ไปเดินตั้งแต่สองทุ่มยันตีสาม
เดินทำไมอ่ะ
เพื่อจะดักรอไอ้บ้ากามสองคนนะ
แล้วแล้วเจอไหม
เผื่อมันจะว่ายน้ำเข้ามาบ้าง
เห็นมันไหม
เดินตั้งแต่สองทุ่มยันตีสาม
เออเออเออ
ไร้ซึ่งวี่แวว
ไม่เห็นน้ำอะไรกระพงกระเพื่อมมั้งเลยเหรอ
ไม่มีพี่เดินอยู่ท่านี้
ท่าไหนอ๋อ สภาพถ้าไม่เห็นแกเดินท่านี้นะ
ทำไม
มันก็ว่ายน้ำกลับแล้วล่ะมันไม่กล้าเข้าฝั่ง
แต่ แต่ไม่แน่นะคืนนั้นอาจจะเจอก็ได้
เจอใคร
มันอาจจะว่ายน้ำเข้าฝั่งก็ได้
ทำไมล่ะ
พี่ก็เลยไม่รู้มันไม่เห็นมันว่ายมา
ว่า
แต่ได้ข่าวตอนนี้ว่ายมาแล้วนะ
ว่ายมาแล้ว
ว่ายมาแล้วว่ายมาแล้ว
ว่ายนี่จะต้องถามคุณจงดูใช่ใช่คุณจง
ใช่คนนี้ป่ะต้องถามคนนี้หน่อย
นี่คนนี้มีคลับคล้ายหน้าตาคลับคล้าย
อ่านี่
อ๋อ
ครัวเก้าดาว
วันนี้อาจจะไม่เป็นเรื่องเป็นราวเท่าไหร่
ครับผม
อาจจะมาคุยกันให้รู้ว่าน้องทรายยังอยู่ตรงนี้
ครับผมและตอนนี้เป็นยังไงฮะสุขภาพร่างกายยัง
ก็ยัง สุขภาพตอนนี้ก็แข็งแรงบ้างไม่แข็งแรงบ้าง ก็ ถ้าขาดออกซิเจนก็ขามันก็จะเริ่มบวม
อ๋อ
แต่ไม่เป็นไรใจยังสู้อยู่
ครับผมท่านผู้ชมครับนี่คือน้องทรายคุณแม่ขอร้องนะครับในนามของชวนชื่นคาเฟ่นะครับก็ขออวยพรให้หายวันหายคืน
อ่า อ่า ขอบคุณ
ขอบคุณ
นะฮะ
มาก
ครับ
จะได้ มาแสดงตลกแล้วก็สรรสร้างความสุขสนานให้กับประชาชนทั้งประเทศนะครับขออวยพรนะครับ
อ่า
แล้วบอกเจ้าภาพด้วยว่า
ว่าไงฮะ
หาน้องสายรับรองว่าไปแน่นอน
ไปแน่นอน
งานหาไปนั่นถ้าราคาดีไปได้
ครับผม เอาละครับคุณผู้ชมครับเวลาหมดแล้วแหละครับพวกเราต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณนะฮะผู้ประทำรายการทั้งหมดเลยนะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ชมรายการชวนชื่นคาเฟ่นะครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ โอ้ทำไมเสียงใหญ่เหลือเกินเนี่ยฮะ
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมฮะ
ขอโทษปรับเสียงไม่ทัน เพิ่งจะออกจากสาปามา
ที่ไหนไหนไหนนะ
สาปา
อะไรสปา
สับปะเลงอะ
สับปะเรอเอามาปราบเมียเธอเหรอ สาปาสวยๆอย่างนี้เป็นผีแล้วชาตินี้คนไม่ต้องกลัวผีกันพอดี
วันนี้เราลาไปก่อนนะครับอย่าเจ็บอย่าจนโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมดเวลาแล้วอย่าโลเลชวนชื่นคาเฟ่โอเคขอลา มองไม่เห็นแสงไฟแดงจ้าหมดแล้วเวลาเราต้องลาจากไป
ขอบพระคุณท่านที่เอ็นดู ขอบอกให้รู้ว่าไม่ดูไม่ได้ มุกตลกไม่ต้องตกใจเรายังมีมากมายให้ท่านได้ชม